โอ้ โอ้
กลับมาในช่วงล้วงไข่ตอบคำถามจาก Facebook ทางบ้านนะครับแต่เมื่อกี้คาราคาซังเรื่องน้ำเดินอยู่
ใช่เรายังค้างคาในกันอยู่นะครับเกี่ยวกับเรื่องของ
เออคาใจครับคาใจ
เรื่องค้างคาใจกันอยู่เกี่ยวกับเรื่องของผู้ชายเซ็กซี่ในมุมมองของน้องมิน
เออ เป็นยังไง
เป็นคนที่สายตาดูเหมือนเจ้าชู้ตลอดเวลาพี่
นี่อย่างงี้นี่ใช่เลย
เขาไม่เคยถอดแว่นคุยกับหนูเลย
ลอง
เออ
ลองลองดูสายตาพี่เพชรจ้าก่อน
ตอนที่จะเห็นพี่ถอดแว่นคือตอนที่พี่ถอดกางเกงแล้วเท่านั้น
ใช่
โอ้โห
อยากเห็นไหม
รออะไรอ่ะเฮ้ย
โอ้โห
<laughs> โอ้ยลายนะลายลายแล้ว
เดี๋ยวผมพาเขาไปดูระเบียงด้านบนก่อนนิดนึงนะ
ได้ครับ
อ่าอ่าอ่าแบบไหนผู้ชาย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
ล้วงไข่
แบบไหน เอาเป็นแบบดาราก็ได้จะได้เห็นภาพง่ายๆผู้ชายแบบไหนที่
พี่หนูหนูไม่เคยชอบดารา
เซ็กซี่
ไม่เคยเลยเหรอ
ลุกลุกหมายถึงลุกอ่ะอ่าอย่าง
ลุก
สเปคหน้าตา
อ๋อ
ยายเดือนที่แล้วบอกว่าณเดชน์ดูเซ็กซี่
อ่า
ไม่ชอบแบบพี่เวียอะไร
อ๋อพี่เวีย
เออชอบแบบ
อ๋อมีหนวดหน่อย
เข้มเข้ม
มีหนวดเข้มเข้ม
อ่า ชื่ออะไรวะ
แท็ก
พี่ป๋องพี่ป๋องเดอะช็อค
ไอ้นั่นหนวดงอกแกชิบหายไปเลย
พี่ อันนั้น
พี่กระพลทองพับนะ
ก็ชอบมีหนวดเข้มๆไง
อันนั้นหนวดงอกแล้ว
ติดต่อมาเลยค่ะติดต่อมาเลยค่ะโอ้
เออ
เออนั่นแหละ
อย่างนี้ก็แปลว่าพระเอกที่เล่นพวกบางระจันนี่ได้หมด
เลิศมากเลยพี่
ชอบแบบนั้น
ชอบเลยนะ
งานดี
มีหน้าแม่งทุกวันแม่งเข้าสายงานทุกวัน
อ๋อ เออ
ไม่เคยเลท
ว่างั้นอยู่เหมือนกัน
ไม่เคยเลย อ่ะสวัสดีครับทุกคนตั้งใจทำงานนะคะล้วงไข่ค่ะ
โอ้ ย
ไป ล้วงเราไปให้พี่ภูมิ
ชอบล้วงไข่ไหมคะ
จะดีมากเลยอะ
เออ
แต่ปกติไม่ค่อยจับถนัดอย่างนี้อะดิมันเล็กไป
นั่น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 
เออ ต้องจับต้องจับสองใบจับสองใบ
อย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
อือหือ
ก็ต้องไปหาหมอแล้วใหญ่ขนาดนั้น โอ้โหใส่กางเกงในไซส์อะไรก็ไม่รู้
เฮ้ย
มาแล้ว
คุณคิดว่าอะไรที่ทำให้ผู้ชายดูมีเสน่ห์ อะไรที่ทำให้ผู้ชายดูมีเสน่ห์
อ๋อ
ผู้ชายดูมีเสน่ห์ใช่ไหม
อืม
ครับ
เป็นผู้ชายสุภาพ
สุภาพนะครับ
ใช่
แต่งตัวแต่งตัวช่วยได้ไหม
จบ
แต่งตัว
จบเลยเราสองคน
ได้แต่คือ ขอไม่ต้องเวอร์อย่าแต่งเวอร์แต่ไม่สะทุนใช่ปะ
หยาบหยาบ
ไม่เข้าใจขยายความ
อืม
ใคร
นี่พูดพูดเหมือนพวกแก๊งเนวัดดาวขึ้นมานะเข้าใจฮะ
เออ
เฮ้ยถุยพอก่อนเลิก
เข้าใจ พ่อจำกัดเยอะชิบไปเลย
เออเออเออมันก็ว่าเขาดูตัวเองแต่งตัวมาดิเนี่ยเสื้อลายลายหมาในใช่ไหมเนี่ย
นี่หนูพร้อมถอด
ลายเสือ
อ๋อเหรอ อ๋อ
เออ
เออ
นี่เขาเป็นมิสลีโอ
เออเราจะได้ถอดเมื่อเมื่อไหร่เนี่ยถอดเลยไหม
อืม
กล้ากล้าโชว์สรีระไหมเพราะว่าเราใส่เราใส่เราใส่เป็นลอนเทรมาข้างใน
จะดีเหรอ เนี่ย ไม่ไม่ไม่หนูใส่
ถือว่าออกอากาศได้ออกอากาศได้
หนูใส่กางเกงธรรมดาข้างใน
ดูแล้วไม่น่ารอด
หนูใส่กางเกงมาข้างใน
โอเคเพราะฉะนั้นเรื่องของการแต่งกายทำให้ผู้ชายดูมีเสน่ห์ได้
เออ
ใช่
ความสุภาพทำให้
ความสุภาพ
เหมือนแบบบางคนชอบผู้ชายอบอุ่นอุ้มหมาไม่ซื้อหมา
ให้ ผู้ชายอบอุ่นนี่แก้ผ้าก็อบอุ่นแล้วนะ
ชอบไหมชอบไหมผู้ชายแบบ ผู้ชายบอกว่าเปลือยผ้าอะไรเงี้ยชอบไหมบางคนไม่ชอบ
ไม่ชอบเฉยๆดีกว่าไม่ใช่ไม่ชอบแต่เฉยๆใส่เสื้อผ้าเอากันใส่เสื้อใส่เสื้อเอากันดีกว่าพี่
ใส่เสื้อผ้าเอากัน
และของเล่นน่ะ sex toy ชอบไหม
เคยไหมเคยไหม
ชอบ
สามารถสมมติพี่เป็นแฟนเราพี่ไปญี่ปุ่นกลับมาเขาซื้อกุนเชียงสันได้มาฝากเออ
เคย ตัวเองถ้าตัวเองจะซื้อให้เขาใหญ่ขนาดนี้ตัวเองนี่รีแพร์ติดต่อโรงพยาบาลให้เขาด้วยนะ
ยันฮียันฮี
ชอบไหมใหญ่ๆโอ้ดูท่าดูท่าดูท่า ดูท่า
<laughs> ไม่ได้เอาใหญ่ขนาดนั้นดิ
ประมาณไหนถือว่าแซ่บ
เออ
ถุงยางไซส์ห้าสิบสี่อ่ะ
ต้องฝรั่งหน่อยนะ
ไม่ฝรั่งพี่คนไทยนี่แหละ
ปกตินี่คือเท่าไหร่ละสี่สิบเก้าใช่ไหม ปกติสี่สิบเก้าใช่ป่ะ
หนูเจอมาก็สี่ก็คนไทยนี่แหละไซส์ห้าสิบสี่เนี่ย
สี่สองสี่สอง สี่สองแต่ยัด
ห้าสิบสี่อ่ะ
ยัดทั้งไข่ยัดทั้งไข่ห้าสิบสี่เลยฮะ
เขากินป๊อปอัพอะสิ
เจ็บไหมเจ็บไหม
อืม
หรือเจ็บแต่ทน
มันไม่ได้มันไม่เจ็บพี่ข้างในมันขยายได้
อ๋อนี่คือขยายถึงขีดสุดแล้วถ้าเกิดระดับหกสิบแปดก็ยังรับได้อยู่
อืม คือ
โอ้โหพี่เอ้ย
ใหญ่สุดที่เคยเจอในขนาดไหน
ก็เนี่ยแหละ
เนี่ย
ห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่
เอาเป็นเอาเอาเอาเป็นแบบให้ชาวบ้านเขารู้หน่อย
ประมาณ
ประมาณมาเอามามา
ไม่มีขนาดให้วัดเลยของ
เนี่ย
โหอย่าอย่า
พี่เนี่ยเท่าเนี้ย
อย่าดูถูก
แค่หัวมันนะ
อย่าดูถูกอย่าดูถูกดีเจเพชรจ้านี่เขาในตำนานนะ
อื้อหือ
เออ
ครับเขาบุรุษในตำนานนะครับ
เรียกว่าแกออกมาแทงนี่ตายแล้วครับ
ใช่ดิ้นเลย
มีด
ตายแล้วครับ
พี่เพชรจ้า
หำกูเนี่ย
พี่เพชรจ้าเนี่ย พาผู้หญิงกลับบ้านเมื่อไหร่ถ้าเกิดพี่อยู่ด้วยต้องต้มข้าวต้มรอตอนเช้านะครับ
อือหือ
ทำไมครับ
เดินมาไม่เป็นกุนเชียงเลย
<laughs> อุบาทจริงๆเออ
บวมครับบวม นะต้องมียามียาแก้อักเสบรอนะครับ
อือ
เออ
อย่าดูถูกอย่าดูถูกเพื่อนพี่ยัดลงทั้งไข่
หือ
ไม่เปรี้ยวปาก
อ่าอ่า
ไม่ไม่ได้อะไรนะขนลุกผมนี่ขนลุกเลยครับ
จับจับใหม่จับใหม่
ผมนี่ลุกเลยผมนี่ลุกเลยอ่ะ ว่าเลิกถือนี่เนี่ยน่าเกลียดที่หาย มีคำถามว่าอะไรครับ
อยากจะถามคุณมินนะครับ
ค่ะ
เอ่อผู้หญิงเวลาเป็นประจำเดือน
ค่ะ
เขาบอกกันว่าจะมีความต้องการสูงกว่าปกติ
ค่ะ
หืน
ถ้าคุณมินเกิดอารมณ์แบบนั้นขึ้นมาคุณจะมีวิธีวิธีจัดการกับมันอย่างไรคะ นี่ข้อสอบโอเน็ตเปล่าเนี่ย
อ๋อ เมนมา
เมนมา
เอ่อมันจริงไหมที่จะมีอารมณ์อ่ะ
จะหื่น
จริง
จะหื่นเป็นพิเศษก่อน
เหรอ
จริง
ก่อนเมนมาหน่อยๆ
เอ้าทำไมวะ
คือนึกคือตอนก่อนเมนมาใช่ปะตอนก่อนเมนมาจะหื่น
หื่นเลย
ใช่จะหื่นมาก
คันยิกเลย
ระดับสุดเลยพี่แม็ก
อ่า
แม็กเลยเต็มแม็กเลยสักประมาณเท่าไหร่ อาทิตย์หนึ่งสองสามวันก่อนเมนมาใช่ไหม
ใช่ประมาณเนี้ยแล้วก็
อ่าแล้วถ้าสมมุติมีแฟนแล้วแฟนขยะแขยงเลือดเราไหมจะทำยังไงบังคับเขาไหม
อะไรนะ
ไม่ไม่ได้บังคับแต่เราเราได้
แบบเวลามันเลอะไงผู้ชายบางคนไม่อยากทำอ่ะ
ไม่ไม่ก่อนก่อนเมนมาก่อนเมนมา
ใส่ถุงยางดิครับ
ก่อนเมนมาจะหื่น
อืม
อ่าอ่า
แน่มันจะเป็นอย่างนี้ก่อนเมนมาจะหื่นแล้วเมนมาวันแรกวันที่สองมันยังไม่เท่าไหร่เพราะว่าเราปวดท้อง
อ่า อ่าอ่า
เราจะหงุดหงิด
อ๋อ อ่าอ่า
พอวันที่สามสี่
นั่นเลย
ใช่
คันยิกเลย
แรดเลย
มาก
ใช่
เอาแล้วแฟน
แล้วอย่างนี้เราจะจัดการมันยังไงอ่ะ
เออ
จัดการมันยังไง
คุณจะจัดคุณจะจัดการยังไงกับความต้องการทางเพศที่คุณที่คุณมี
เออเออ
และโดยเฉพาะทุกวันนี้ไม่มีแฟนด้วย
ดิวโดไงที่ผัวซื้อให้จากญี่ปุ่นอ่ะ
คุณชอบ
ไม่ใช่
เออ
ชอบแบบไหนมากกว่ากัน
เลิก แบบไหนบ้างกันคือ
คลึงนอกหรือสอดใส่ใน
ข้างนอก
ข้างนอกมันกว่า
อ๋อใครสั่นใครสั่น
ใช่ ใช่
จริงๆแล้วสำหรับผู้หญิงเนี่ยมันมีจุดเล้าอยู่หลายจุด
ครับ
แต่ข้างในเนี่ยก็คือตัว G spot ข้างนอกเนี่ยเขาเรียกว่า clitoris แล้วก็สามารถถึงจุดสุดยอดได้ทั้งสองทางก็คือ
เออ
clitoral orgasm
จะบอกว่า
คลึงเม็ดระมุด
โอ้โห
เป็นการคลึงเม็ดระมุด
พูดซะเห็นภาพเลย
นี่ผมกำลังใช้วิชาการอยู่คุณสังเกตจากใบหน้าผมจะไม่มี
ครับ
จะไม่มีรอยยิ้ม
อ่าอ่า
เป็นการคลึงเม็ดระมุด
เออ จะบอกว่าผู้หญิงอ่ะ ข้างนอกอ่ะ เสร็จกว่าข้างใน
เสียวกว่า
ใช่ แต่เขาบอกว่าถ้าเสร็จข้างในจริงๆแล้วเนี่ยท้องไม่ใช่
ไม่ใช่ อันนั้นไปไกลเลยพี่
<laughs> ไม่ คือถ้าเกิดเสร็จด้วย
กลับมาก่อน
ด้วย G spot เนี่ย
เออเออ
จะเป็นการเสร็จที่ มันกว่าเสร็จข้างนอก more powerful orgasm
อืม
แต่ว่าน้อยคนที่เสร็จด้วยการ
เออ
ถูก
เอา
ถูก
มีเอากันสิบครั้งเอาเอากันกี่ครั้งถึงจะเสร็จข้างในทีหนึ่ง เสร็จแบบเสร็จ
อืมพี่
G spot เอากันจนเสร็จอะโดยไม่คลึงข้างนอกเคยเจอไหม
น้อยมาก
มันน้อยมากจริง
เหรอเราไม่เสร็จเลยเหรอ
จริง
คนน้อยมาก
แล้วต้องมาทำเองเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ มันก็ไม่ได้ทำเอง ไม่ใช่ มินไม่ได้เน้นเสพมินเน้นเอามัน
เอามันแต่ไม่เสร็จก็ได้
อ๋อ
เอ
happy ไหม
อ ใช่ คือขอเอามันมันอะ
แล้วถ้าเอา
แล้วไม่เสร็จก็นอนหลับได้
ได้ พี่ผู้หญิงกับผู้ชายไม่เหมือนกันผู้ชายเสร็จต้องเสียน้ำ
อ๋อเหรอเหรอ
ผู้หญิงเสร็จไม่ต้องก็ได้ผู้หญิงมันเอาแบบเออ
อ๋ออ๋อ อ๋อคือไม่ต้องไปช่วยตัวเองต่อแล้วจากนั้น
ไม่ต้อง
แล้วถ้าเกิดแบบว่าอยู่ด้วยกันคบกันเป็นปีอะแต่เอาไม่เสร็จเลย
เลิกไหม
แต่เอาแต่เอามันนะแต่เอาไม่เสร็จเลยมันต้องมีตังหงิดตังหงิดบ้างแหละ
ก็ต้องมีก็ต้องมีช่วยตัวเองบ้าง
เลิกไหม ก็คือเอากับแฟนเสร็จแป๊บนึงไปเข้าห้องน้ำก่อน เปิดเปิดจังหวะเปิดจังหวะแดนหน่อยรีมิก
ขอ ขอขอ
สเก็ตหอย
ไม่ใช่อาจจะไล่ให้แฟนไปเข้าห้องน้ำก่อนก็ได้
ควักควักควัก
Bangkok Invaders
เออ
ไม่ใช่ อาจจะไล่ให้แฟนไปห้องน้ำก่อนก็ได้
อ๋อ
เอ้ยตัวเองตัวเองไปล้างก่อนดิตัวเองไปล้างก่อน
แล้วก็นอนขัดอยู่นั้น
อืม เราขัดแป๊บนึง
แล้วระหว่าง
มันอาจจะใกล้แล้วไง
ระหว่างอของเขา กับอวัยวะเพศของเขากับ
ครับ
oral sex ชอบแบบไหนมากกัน
โอ้ oral sex เหรอ
โอ้โห
อ่า
ผมไม่เคยทำเลย
คือขอแบบ ขอแบบ มันมันมาพร้อมกันไม่ได้ไงไม่ใช่ทอม
อ่าอ๋อแปลว่าเคยคบทอม
จริงๆ จริงๆถ้าเป็นทอมจะดีมาก
มันไหมทอมมันไหม
มัน
ทอมดัน
oral sex นี่คือร้ายเลยฮะ เขาแบบสแกนลิ้นเลยฮะ
โอ้ยสุดยอด
เหรอ แล้วแล้วมีแฟนผู้ชาย
คือเขายังไงเขาช่วยช่วยช่วยบอกหน่อย
จะบอกว่าคบทอมนะ
อ่าอ่าอ่า
แบบยังรู้สึกแบบว่า ถึงสวรรค์มากกว่าคบผู้ชายอีกอะ
อืม
อ๋อแปลว่าผู้ชายที่เราคบอะมันไม่ได้เรื่อง
มันไม่มัน
มันไม่แน่หรอกพี่บางทีมันอาจจะไม่โดนไง
เออ นิ้วเย็นๆเนี่ยสู้เอ็นอุ่นๆได้
ไม่โดนไม่โดน
มันสู้ได้พี่มันทำให้หนูลืมผู้ชายกลับไปหาทอมได้
ใช่
นี
โหคือแบบ
่
นอกใจแฟนผู้ชายไปหาทอมได้เลยไหม เพราะมันทำให้เราเสร็จใช่ไหม
เฮ้ยหนูไม่ได้ทบคบกันแล้วก็ต้องซ้ำตลอดเวลาเนี่ย
อ่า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 
เออเออเขาเขาคบแค่แบบว่า
คบด้วยใจ
คบด้วยใจ
ทุยต่อ
พวกกรรมกรก่อสร้างทั้งหลายคบกันด้วยใจทั้งนั้น อ่ะจับจับไข่ขึ้นมาจับไข่ขึ้นมา
เวอร์เวอร์
คำถามสุดท้ายแล้วนะครับอันนี้ปิดจ็อบน้องมินในวันนี้
ปิดจ็อบเลยเหรอ
ใช่จ้ะ
เลิศ
มา
เอาละ อ่าจากทาง Facebook นะครับ
ครับ
ค่ะ
ต้องย้ำแม่งทุกครั้งป่ะเนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เอ
แล้วมี Facebook เดียวครับ
่อ คุณมินครับ
ค่ะ
คุณมีวิธีทอดสะพานให้ผู้ชายที่ชอบอย่างไร
อ่า
อ๋อ
ทอดสะพาน
คล้ายๆทอดกล้วยแขกอะ
ใช่
อ๋อแล้ว
ชุบแป้งแล้ว
ตั้งกระทะ
มันคล้ายๆไข่ดาวไหมพี่
ก็โยนลง
ตั้งกระทะน้ำมันเดือด
พอเหอะ
ยัง คนละเรื่อง
โอ้ไปกันใหญ่
อ่ามามาถ้า
เมื่อ
เวลา
ชอบ
กี้เราเมื่อกี้เราเห็นแล้วไงวิธีการทอดสะพานของน้องมิน
เออเอออ่ะงั้นจับใหม่จับใหม่
เอาอีกอันเอาอีกอัน
จับใหม่จับใหม่ เออไปทางนู้นทางนู้น
ใช่
แล้วก็ถนัดบี้ไข่
ขอท่านั่งเซ็กซี่คุณผู้ชมทางทางบ้านด้วย
นั่งสบายสบายอ่
อื
มีไหมแบบท่าแบบอะไรอย่างเงี้ยมีไหมได้ไหม
า นี่ไงนี่ไงเขาเนี่ยเอาหมีออกไปหมีโซโครก
มีโซโค
เอามา
พี่เอ้ย
นี่ออกไป
ถ้าจะอย่างนี้
เออ
เออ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 มองมองมองกล้องมองกล้องหน่อย
เออ เข้าเข้าเข้าอ๋อ
เข่าหลบสิคะ
โอเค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 
ถนัดจังเลยเรื่องเข่าเนี่ย
เอ๊ะนี่ไม่มีข้อความส่งมาครับ
เฮ้ยผิดข้างครับผิดข้างผิดข้าง
เอ้ย
ผิดข้างผิดข้าง
เบื่อตัวเองผู้หญิงส่วนใหญ่สามารถมีเซ็กได้ ครั้งหนึ่งนานแค่ไหนครับ
ได้เรื่อยๆ
เออ ได้เรื่อยๆ
มันไม่เบื่อมันไม่เจ็บอะแบบโอ้แบบครึ่งชั่วโมงสี่นาทีแล้วโอ้มึงจะ
เจ๊ อย่าอย่าเกินคือแบบอย่า จริงๆเวลานะเวลามันจะอยู่ประมาณแบบ
กำลังมันอะ
เออยี่สิบนาทีถึงชั่วโมงหนึ่งอะ
โอ้โหชั่วโมงหนึ่ง
โอ้ชั่วโมงนึงก็ได้เด้อ
ได้
เหรอ
ซื้อบริการเลยครับงั้นนะ
แล้วแต่คน
แซมเป็นคนเป็นคนที่บอกว่าสามารถที่จะมีเพศสัมพันธ์ได้นาน
ได้
ถ้าเกิดมันนี่ได้เรื่อยๆเลย
ถูก
เหรอ
ไม่แห้ง
ได้หลายครั้งด้วย
เหรอไม่แห้งเหรอ
แห้งสิ
แห้งแล้วไง
พี่ช่วยสิ
น้ำลาย
<laughs> ก็ต้องมีคนมีตัวช่วยสิ
อุบาทจริงๆเขามีเจลเดี๋ยวนี้มีเจลเจลน้ำมันมะพร้าวอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ
อืม
เออ
โอเคคือชั่วโมงหนึ่งได้นี่มันเป็นเรื่องที่จริงแล้วมันต้องต้องจูนกันระหว่างผู้หญิงผู้ชายเพราะว่า
ได้
อ่ะ
ผู้ชายบางคนเนี่ยก็คือ
แป๊บเดียว
ใช่หรือบางคนก็นานมากแต่ว่าเรื่องเซ็กเนี่ยมันสำคัญนี่ก็ให้ความรู้หน่อยถ้ามันจูนเจอกันเนี่ยมันเจอคนที่ใช่เนี่ยโอ้มันจะอยู่กันได้ยาวเลย
ใช่ ใช่
ปั๊บกันได้ยาว
ปั๊บกันได้ยาว
ยาวยาว
เฮ้ยแต่อย่าเจออย่างนี้นะแบบว่าเสียบแล้วเสร็จเลยอ่ะ
ยังไง
เคย
เคย
มีไหม
เจอไหม
เคย
อ๋อล่มปากอ่าว
โอ้โหแบบ
จริงเหรอ
อ่ะ
จริง
อ่ะนี่เดี๋ยวเดี๋ยวมาเผากันช่วงหน้าอันนี้
กลับมาช่วงเผาเผาแฟนเก่าเผาผู้ชาย
เออ
นะเป็นยังไง
ดีดีดีอ่ะตอนนี้เราพักกันแป๊บนึงครับเดี๋ยวกลับมากับรายการดูสวีท
ชอบจังเลยอ่ะทำแบบนี้อีกได้ไหมอ่ะ
โอ
โอ้โหอันนั้น
้
โอ๊ยเพื่อน
แม่งรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่นะ
เออทำทำแบบนี้อีกได้ไหมอ่ะ
ผู้ชายต้องรุ่นใหญ่
แล้วเราไม่พูด
อย่างนี้แหละใช่เลย
แล้ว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 ยังไงแล้วยังไงต่อ
คุณครูครับทำไมคุณครูต้องทำกับหนูอย่างนี้
สนับสนุนโดย ลีโอเบียร์